ในการเมืองระหว่างประเทศ ภาพลักษณ์คืออำนาจอ่อน ซึ่งการตัดสินใจต้อนรับมินอ่องลาย ผู้นำเผด็จการทหารของเมียนมา ถือเป็นการส่งสัญญาณอันชัดเจนต่อสายตานานาชาติว่า ไทยเลือกจะเดินร่วมเส้นทางกับผู้นำที่ทั่วโลกประณามว่าเป็นอาชญากรสงคราม ก่อนหน้านี้มินอ่องลายได้รับการต้อนรับอย่างเป็นทางการจากเพียงสามประเทศเท่านั้น คือ รัสเซีย จีน และเบลารุส ทั้งสามประเทศล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่มีแนวทางการเมืองแบบอำนาจนิยมหรือเผด็จการ การที่ไทยกลายเป็นประเทศที่สี่และเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เลือกที่จะต้อนรับผู้นำคนนี้ยิ่งทำให้โลกตะวันตกและองค์กรสิทธิมนุษยชนตั้งคำถามถึงจุดยืนของไทยมากขึ้นกว่าเดิม หากพิจารณาบริบททางกฎหมายระหว่างประเทศ มินอ่องลายกำลังเผชิญหมายจับจากศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากกรณีการปราบปรามและเนรเทศชาวโรฮิงญากว่าล้านคน รวมถึงการสังหารและการประหัตประหารที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่ประเทศเมียนมาไม่เพียงเท่านั้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ยังมีคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาที่ยื่นฟ้องโดยประเทศแกมเบียและอีกเจ็ดประเทศฐานละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ศาลได้มีคำสั่งมาตรการชั่วคราวให้เมียนมารับผิดชอบป้องกันไม่ให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซ้ำและให้เก็บรักษาหลักฐานอย่างเข้มงวดล่าสุดศาลอาร์เจนตินาได้ออกหมายจับมินอ่องลายอีกคดีและแจ้งต่ออินเตอร์โพลให้ประเทศสมาชิกช่วยจับกุมตัวเขาและไทยเองก็ถือเป็นประเทศสมาชิกของอินเตอร์โพลมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คำถามสำคัญคือไทยในฐานะประเทศสมาชิกและผู้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาหลายฉบับด้านสิทธิมนุษยชนควรมีท่าทีอย่างไรเมื่อผู้นำถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อมนุษยชาติเข้ามาในประเทศ การที่รัฐบาลไทยโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้แสดงบทบาทเป็นผู้นำในการต้อนรับอย่างเป็นทางการนั้นย่อมไม่ใช่เพียงแค่มารยาททางการทูตหากแต่เป็นท่าทีทางการเมืองที่ชัดเจนว่าสิทธิและเสรีภาพอาจไม่ใช่ลำดับต้นๆบนโต๊ะการเจรจาของไทย หลายฝ่ายอาจมองว่าความสัมพันธ์กับเมียนมาเป็นสิ่งสำคัญในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ไทยมีชายแดนติดเมียนมามากกว่า สองพั พันสี่ร้อย กิโลเมตร มีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ พลังงาน และแรงงานข้ามชาติ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือความเสื่อมถอยของภาพลักษณ์ไทยในเวทีโลก ในโลกหลังยุคสงครามเย็น หลักสิทธิมนุษยชนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือวัดความชอบธรรมของรัฐบาล หากรัฐบาลไทยยังคงเดินหน้าเลือกข้างเผด็จการอย่างเปิดเผย ก็อาจเสี่ยงต่อผลกระทบทั้งจากความสัมพันธ์กับโลกตะวันตก การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่การลดระดับความร่วมมือในระดับภูมิภาค การเลือกต้อนรับมินอ่องลายอาจดูเหมือนแค่ภาพถ่ายการจับมือธรรมดา แต่ในสายตาของโลกมันอาจหมายถึงการหันหลังให้ผู้ลี้ภัย ผู้ถูกกดขี่ และหลักการพื้นฐานของมนุษยธรรม หากไทยยังอยากยืนอยู่ในเวทีโลกด้วยศักดิ์ศรี นี่อาจถึงเวลาแล้วที่จะต้องถามตัวเองว่า เรากำลังยืนอยู่ข้างใคร